สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะ ยิ้มมีคอนโดสวยๆค่ะ ในย่านบางปูจังหวัดสมุทรปราการ จะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ ผ่านทางเส้นทางสุขุมวิทและเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะ และยังอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าโรบินสัน บิ๊กซี โลตัส แมคโครค่ะ อยู่ใกล้กับสถานตากอากาศบางปู เมืองโบราณ ฟาร์มจระเข้ใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการค่ะ เรียกว่าเดินทางสะดวกแล้วนะคะ ภายในโครงการเขายังมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เข้าออกผ่านทางระบบคีย์การ์ดค่ะ ภายในบริเวณโครงการค่ะ เรียกว่าร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยล่ะค่ะสำหรับภายในห้องจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามยิ้มขึ้นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่ห้องหมายเลข 1215/55 ค่ะ อยู่ที่อาคาร 15 ชั้น 5 นั่นเองนะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยมีขนาด 25.1 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้าง ตามยิ้มมาดูเลยค่ะ ค่ะและสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นคอนโดห้องสตูดิโอค่ะ แต่มีการแยก space ห้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะโซนแรกเลยหลังจากที่เดินเข้ามาผ่านทางประตูค่ะ ทางบริเวณขวามือนะคะ จะพบกับแนวชั้นที่เรียกว่า built-in ค่ะ เป็นโซนครัวใน มี sink ตู้เก็บของนะคะ แล้วก็มีตู้รองเท้าให้กับนะคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วค่ะ บริเวณทางด้านซ้ายมือค่ะ จะพบกับนะคะห้องน้ำค่ะ ที่เรามีสุขภัณฑ์ครบครัน พร้อมกับพื้นที่แยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และถัดเข้ามานะคะ ภายในโซนถัดมาค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องนอนค่ะ ซึ่งเรามีเตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ ให้กับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว รวมถึงตู้เสื้อผ้าค่ะที่เป็นแบบ built-in และชั้นวางทีวีค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของการตกแต่งห้องตามแบบที่คุณชอบเลยค่ะ และถัดเข้ามาด้านในนะคะ คุณผู้ชมก็จะพบกับโซนของห้องนั่งเล่นค่ะนะคะมีโซฟาแล้วก็โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำเป็นห้องนะคะสำหรับพักผ่อนในเรื่องของรีแลกซ์ก็ได้ เพราะว่าห้องนี้นะคะเขามีหน้าต่างเนี่ยบริเวณด้านข้าง เปิดรับลมธรรมชาติค่ะ บรรยากาศดีเลยทีเดียว และนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีประตูบานสไลด์ค่ะ ที่จะเชื่อมนะคะไปสู่ระเบียงด้านนอก สามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างในเรื่องของการตากผ้าได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังไมอามี่คอนโดบางปู เริ่มต้นที่หน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ ขับตรงไปบนถนนสุขุมวิท 6.6 กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นตรงไปอีก 1.4 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของ หรือมีข้อสงสัยค่ะ สอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ผ่านทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และอย่าลืมนะคะ เรามีบริการในเรื่องของการรับปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ นอกจากคอนโดที่นี่แล้ว ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่เลยค่ะ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสำหรับ EP นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ